สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยจะมาคุยเรื่องของสินสอดนะคะ วันก่อนเนี่ยก็ได้คุยกับน้องคนหนึ่งนะคะเขาก็คุยกับฝอนี่แหละนะคะถึงขั้นที่ว่าจะแต่งงานกันแล้วนะคะ ทีนี้คือผู้หญิงเนี่ย เขาก็มีคำถามค่ะว่า ทำไมผู้ชายไม่ยอมพาเขาไปพบพ่อแม่ของฝ่ายชายเลยนะ และค่าสินสอดก็เหมือนไม่ยอมจ่ายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับวัฒนธรรม ของฝรั่งนะคะ เมื่อคุณบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ คุณตัดสินใจแต่งงานได้เองเลยค่ะไม่จำเป็นต้องขออนุญาตพ่อแม่นะคะจะไม่เหมือนเอเชียนะคะ คนเอเชียเราก็คือว่าไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะคุณก็ต้อง ไปสู่ขอกับผู้ใหญ่ก่อนนะคะต้องให้ผู้ใหญ่เขารับรู้นะไม่งั้นโหเป็นเรื่องใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเรื่องของสินสอดเข้ามานะคะ จริงๆแล้วนะคะสินสอดเนี่ย ใน วัฒนธรรมของเอเชียเนี่ยเขาถือว่าเป็นการแสดงถึงฐานะมั่นคงของฝ่ายชายนะและให้เป็นค่า ข้าวค่าเขาเรียกว่าค่าน้ำนมอ่ะนะ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะหรือเมื่อมีการเลิกลากันแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันยังมีก้อนหนึ่งนะคะ อยู่ที่พ่อแม่ของฝ่ายหญิงนะคะสามารถที่จะเลี้ยงดูแลฝ่ายหญิงได้นะคะ แต่สำหรับฝรั่งคือเขาไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้นะคะ ฝรั่งเนี่ยถ้าเราบอกเขาว่าต้องจ่ายเงินก่อนที่จะแต่งงานคือเขาจะมีคำถามขึ้นมา100คำถามเลยว่า เอ้ยฉันไม่ได้ซื้อผู้หญิงนะ และมันก็ไม่ใช่ค้ามนุษย์ไงทำไมต้องให้ฉันเอาเงินไปจ่ายให้พ่อแม่ของคุณเพื่อที่เราสองคนจะได้มาแต่งงานถูกไหมคือฝรั่งเขาไม่ได้คิดแบบนี้นะคะ และอีกอย่างคือเวลาเขาแต่งงานก็คือเป็นการตัดสินใจของคนสองคนอะนะถ้าเกิดว่าคุณโอเคแต่งงานกันแล้วตกลงกันแล้วเนี่ยคุณก็ ผู้หญิงก็บอกว่าโอเค ฉันยอมรับนะคะ นะเวลาที่ผู้ชายเขาขอแต่งงานเห็นเปล่าเราจะดูในหนังนะคะเวลาผู้ชายเขาขอแต่งงานเขาขอยังไงเขาขอกับฝ่ายหญิงเขาไม่ได้ไปขอกับพ่อแม่ฝ่ายหญิงนะคะ นะเขาจะขอฝ่ายหญิงถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงโอเคก็จะสวม แหวนมั่นให้นะคะนะปกติแหวนมั่นกับแหวนแต่งงานมันจะต่างกันนะอย่างของแอดมินเนี่ยคือแหวนแต่งงานเราก็จะใส่แบบที่มันทนนะคะจะไม่ถอดนะคะมันต้องใส่ไว้ตลอดเวลาไงฮะแหวนมั่นจะมีอีกวงหนึ่งนะคะจะเป็นแบบคล้ายๆแหวนเพชรนะคะ พอผู้ชายเขาใส่แหวนมั่นให้เราเนี่ยหลังจากนั้นคือเราถ้าเราจะบอกญาติผู้ใหญ่มันก็คือบอกญาติผู้ใหญ่ไว้นะคะว่าเราจะแต่งงานกันนะแล้วก็มีการจัดงานนะจัดพิธีนะแล้วก็ไปเซ็นทะเบียนสมรสให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะอันนี้จะเป็นธรรมเนียมของฝรั่งนะจะไม่เหมือนของเอเชียใช่ไหมเอเชียคือต้องไปขอพ่อแม่ก่อนนะให้พ่อแม่ยินยอมก่อนเราถึงจะได้มาจัดงานกันนะคะแล้วใน พิธีขอเนี่ย มันก็ต้องมีการส่งมอบค่าสินสอดให้ใช่ไหมคะ คือวัฒนธรรมมันต่างกันนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณแต่งงานกับฝรั่งนะคะ คุณก็อาจจะต้องคุยกับพ่อแม่ไว้ก่อนนะ คือบางทีมันจะเจอฝรั่งที่เขาไม่เข้าใจอะนะ หลายๆ คู่นะต้องเลิกลากันเพราะเรื่องสินสอดนะคะ ซึ่งแอดมินมองว่าเราก้าวข้ามปัญหาพวกนี้ดีกว่านะคะ คือจะให้ไม่ให้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจตรงกันของคนสองคนนะคะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยนะคะ คุณก็ต้องตัดปัญหานี้ออกจากชีวิตก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ก้าวไปสู่กันเป็นคู่ชีวิตด้วยกันนะคะ คือธรรมเนียมของฝรั่งนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาจดทะเบียนสมรสกับคุณแล้วเนี่ย ถือว่าเขาต้องรับผิดชอบคุณทางกฎหมายนะคะ คือมันจะมีความสำคัญทางกฎหมายอยู่นะคะ แล้วสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยหลังแต่งงานมันจะกลายเป็นสินสมรสนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณต้องหย่ากันน่ะ ก็ต้องมีค่าเลี้ยงดูให้ฝ่ายหญิงด้วยนะคะ คือพวกนี้กฎหมายเขากำหนดไว้แล้วล่ะ มันจะไม่เหมือนของคนเอเชีย คือเลิกไปก็ไม่มีใครดูแลคุณอะนะ มันถึงได้มีเรื่องของสินสอดเข้ามาเกี่ยวข้องไงเนาะ ถ้าคุณแต่งงานกับฝรั่งนะ คุณไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้นะคะ ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ตัดทิ้งไปเลยนะ หรือไม่ต้องไปเรียกนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของหน้าตาไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของที่แสดงความรับผิดชอบนะคะ นะ อย่างเช่นเมืองจีนนะคะ กฎหมายเขายกเลิกไปแล้วนะคะว่าห้ามเก็บค่าสินสอดพวกนี้นะคะ นะ สำหรับเมืองไทยคือในกฎหมายเขายังมีคำนี้อยู่นะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยให้สินสอดได้ แล้วก็เรียกคืนสินสอดได้ ถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมเข้าร่วมการแต่งงาน และเกิดจากความผิดของฝ่ายหญิงนะคะ ตามกฎหมายเนี่ยเขาจะมีกำหนดไว้ว่าสามารถที่จะเรียกคืนได้นะ แต่ถ้าคุณแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย คุณก็หลาย ๆ อย่างคุณต้องมองข้ามนะคะ อย่าให้ตัวเองเนี่ยต้องเสียโอกาสนะ ที่จะได้แต่งงานกับฝรั่งดี ๆ สักคนหนึ่งนะคะ เพราะเรื่องสินสอดนะคะ อย่าลืมว่าหลังจากที่คุณแต่งงานไปแล้วนะ มันยังมีค่าใช้จ่ายอีกเยอะมากนะคะ รวมถึงการที่เอาคุณมาอยู่ประเทศเขาเนี่ย โอ้โห อย่างแอดมินนะคะ เราย้ายมาอยู่อเมริกาใช่ไหมคะ แค่ตัวค่าวีซ่าถาวรคู่สมรสนะคะ จ่ายเป็นแสนนะคะ มันไม่ใช่ว่าแค่เดินไปจดทะเบียนสมรสอย่างเดียวนะคะ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะคะ แล้วค่าเดินทางอีกอะนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าคู่ไหนมีปัญหาพวกนี้ค่ะ ตัดออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำให้มันกลายเป็นปัญหาของคนสองคนนะคะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็มาแชร์ความรู้ทั่วไป หรือว่าแชร์วัฒนธรรมของฝรั่งให้เข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายเขายอมจ่ายก็โอเคนะ ไม่ว่ากันนะคะ จ้ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะ